การ Student Channel นะครับฟิสิกส์นะครับที่ตอนแรกที่เราผ่านไปก็จะเป็นการคำนวณเกี่ยวกับการหากระแสไฟฟ้าที่ไหลกับความต้านทานที่ขึ้นกับรูปร่างนะครับซึ่งความต้านทานที่ขึ้นกับรูปร่างเราก็มีสูตรคำนวณว่า R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A นะ L ก็คือความยาวตามแนวกระแสไหล แล้ว A ก็คือพื้นที่หน้าตัดที่กระแสไหลไปตั้งฉากนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกโจทย์เพิ่มเติมกันต่ออีกสักหน่อยได้ไหมครับนักเรียนนะแล้วเดี๋ยวเราจะดูทฤษฎีเพิ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องการยืดลวดแล้วก็การหาความต้านทานรวมนะครับตรงนี้ดูนะครับ เรียนลองดูตัวอย่างโจทย์นะครับในข้อที่10ครับนักเรียน ข้อ4บอกว่า สายไฟ2เส้นนะครับทำจากโลหะ2ชนิด ถ้าเป็นโลหะคนละชนิดสภาพต้านทานโรมันจะไม่เท่ากันครับ โดยเส้นแรกมีสภาพต้านทานเป็น3เท่าของเส้นที่2นะครับถ้ายาวเท่ากันและความต้านทานเท่ากันถามว่าอัตราส่วนของพื้นที่หน้าตัดเส้นที่1ต่อเส้นที่2เนี่ยมีอัตราส่วนพื้นที่หน้าตัดเป็นเท่าไหร่ต่อกัน ท่านเรียนดูข้อมูลที่โจทย์กำหนดเนี่ยนักเรียนอาจจะเขียนเป็น สัญลักษณ์หน่อยนะครับโจทย์กำหนดว่าสภาพต้านทานลวดที่1ต่อลวดที่2เนี่ยมันเป็น3ต่อ1และโจทย์กำหนดว่ามันมีความยาวและความต้านทานเท่ากัน นะเวลานักเรียนจะหาความต้านทานที่ขึ้นกับความยาวหรือขึ้นกับพื้นที่หน้าตัดรูปร่างเนี่ยนักเรียนก็จะต้องใช้สูตรว่า R เท่ากับ rho L ส่วน A R เท่ากับ rho L ส่วน A นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นักเรียนเงยหน้ามองรูปหล่อของอาจารย์หน่อยดีครับนักเรียนเงยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโจทย์ที่มี2สภาวะ ถ้ามีโจทย์ที่เป็น2สภาวะนะครับนะหรือเป็นการเปรียบเทียบเนี่ย อาจารย์ขอแนะนำให้นักเรียนจำทริคอันนี้ไว้นะครับถ้าเป็นโจทย์ที่มี2สภาวะหรือโจทย์เปรียบเทียบเนี่ยให้นักเรียนดูว่าในสูตรเนี่ยมันมีอะไรที่คงที่เท่ากันอยู่ ให้นักเรียนตัดตัวนั้นทิ้งไปเลยครับแล้วเขียนที่เหลือแปรตามกัน เขียนที่เหลือแปรตามคือเปลี่ยนจากเท่ากับไปเป็นแปรตามนะครับดูว่าในสูตรเนี่ยมันมีอะไรที่สภาวะทั้งสองเนี่ยมันเท่ากันอยู่หรือคงที่นะครับให้นักเรียนตัดออกไปเลยครับคราวนี้เราเห็นว่ามันจะมี L กับ R เท่ากันใช่ไหมนักเรียนก็ตัดทิ้งไปเลยครับ L กับ R เท่ากันนะครับนักเรียนก็ตัด L กับ R ตัวนี้ทิ้งไป นักเรียนตัด L กับ R ทิ้งไปและนักเรียนก็เอา A ตัวนี้คูณเปลี่ยนขึ้นมาแทนครับ ก็จะเขียนว่า A มันจะแปรตามโรครับ เนี่ยนะครับตัด R ซึ่งเท่ากันทิ้งไป L เท่ากันทิ้งไปครับแล้วเรียนเอา A ขึ้นมาข้างบนแทนเป็น A เปลี่ยนเท่ากับเป็นแปรตามโร เมื่อ A แปรตามโรนักเรียนเขียนอัตราส่วนเลยครับว่าถ้า A แปรตามโรดังนั้นอัตราส่วน A 1ต่อ A 2มันก็จะเท่ากับอัตราส่วนโร1ต่อโร2ครับ เนี่ยแล้วนักเรียนก็แทนค่าโร1ต่อโร2ลงไปเป็น3ต่อ1นักเรียนได้คำตอบแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยนักเรียนจำทริคเอาไว้นะถ้าเกิดว่ามีการถามเป็น2สภาวะหรือเปรียบเทียบเมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามีการถาม2สภาวะหรือเปรียบเทียบเมื่อไหร่นะให้นักเรียนตัดตัวคงที่ทิ้งออกไปแล้วเขียนที่เหลือแปรตามกันและนักเรียนเขียนอัตราส่วนออกมาแทนค่าจบเลยครับ นักเรียนจำทริคอันนี้ไว้นะแล้วมันจะใช้บ่อยมากครับใช้บ่อยๆมากๆนะครับทุกปีนักเรียนได้ใช้แน่นอนครับ เอาละครับนะเมื่อนักเรียนเป็นอย่างนี้แล้วนะครับนักเรียนลองมาลองดูแนวข้อถัดไปครับข้อ11ครับนักเรียนแนวเดียวกันเลยครับข้อ11ข้อ11บอกว่านะลวดทองแดงเส้นหนึ่งยาว L มีเส้นผ่านศูนย์กลาง D เล็กและความต้านทาน R ถ้านำลวดทองแดงอีกเส้นหนึ่งยาว 2L ต้องการจะให้มีความต้านทาน R จะต้องใช้ลวดเส้นหลังเนี่ยพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ครับ ก็แสดงว่าลวดเส้นแรกกับเส้นที่2เนี่ยมันเป็นทองแดงเหมือนกัน และมันมีความต้านทาน R เท่ากันครับ เป็นเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็เขียนสิ่งที่ เขากำหนดมาเนี่ยดังนี้ครับ เมื่อมันเป็นลวดทองแดงเหมือนกันมันก็จะต้องมีสภาพต้านทานโรเป็นค่าเดียวกัน เห็นไหมครับแล้วเขากำหนดว่ามันมีความต้านทานเท่ากันครับ เวลาจะคำนวณนักเรียนก็ใช้สูตรว่า R เท่ากับโร L ส่วน A เขาต้องการ R เท่ากันเราตัด R ทิ้ง แล้วสภาพต้านทานโรเท่ากันตัดโรทิ้ง เห็นไหมครับนักเรียนเข้า A คูณเปรี้ยงขึ้นมาข้างบนซ้ายแล้วเขียนว่า A จะแปรตาม L นะพอ A แปรตาม L นักเรียนก็เขียนอัตราส่วนเลยครับว่า A 1ต่อ A 2ก็จะเป็นอัตราส่วน L 1ต่อ L 2ครับ และนักเรียนแทนค่าลงไปจบเลย แทนค่าจบเลยนะครับนะ A 1ไม่รู้ครับแต่โจทย์บอกว่านะตอนแรกเนี่ยมันมีเส้นผ่านศูนย์กลาง D เล็กถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น D เล็กพื้นที่หน้าตัดมันก็จะต้องเป็นพาย d กำลัง2ส่วน4ครับ และ A 2ติดไว้ เห็นไหมครับนะความยาวตอนแรกเป็น L ตอนหลังเป็น 2L ครับ นักเรียนก็ค่อยๆคิดเลขก็จะตอบพื้นที่หน้าตัดตอนหลังออกมาแล้วเป็นเท่านี้จบละ เอาละครับนะเมื่อนักเรียนรู้นะทริคตรงนี้แล้วนะครับนักเรียนลองมาลองดูการยืดลวดกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับการยืดลวด นะถ้าเกิดว่าเรามีลวดอยู่เส้นหนึ่งนะครับและนักเรียนยืดลวดตรงนั้นนะให้มันยาวขึ้นไป นะเราจะมีหลักอะไรในการคำนวณนะครับ นะเราจะมีหลักอะไรในการคำนวณอ่ะเราดูนะครับ การยืดลวดนะครับ การยืดลวด นะเช่นสมมติเรามีลวดอยู่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วนักเรียนต้องการจะยืดลวดตัวนี้ออกไป ถ้ายืดมันก็ต้องยาวขึ้นใช่ไหมครับแต่หน้าตัดมันจะต้องเล็กลงละ มันจะยาวขึ้นแต่หน้าตัดเล็กลงหลักการคำนวณเกี่ยวกับการยืดลวดเนี่ยที่นักเรียนต้องรู้ก็จะมีหลักดังนี้ครับ ดังนี้นะการยืดลวดนะครับนะการยืดลวดนักเรียนจะต้องจำอันแรกว่าเมื่อยืดไปแล้วมันก็ยังเป็นโลหะเดิมอยู่ เช่นลวดเป็นทองแดงเวลายืดยาวออกมันก็ยังเป็นทองแดงเหมือนเดิมครับมันจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเปลี่ยนไปอย่างอื่นได้ก็ดีใช่ไหมครับเช่นถ้าเกิดว่าตอนแรกเป็นทองแดงพอยืดปุ๊บกลายเป็นทองคำโอ้ยงี้รวยเลยใช่ไหมมันต้องเป็นโลหะเดิมนะครับดังนั้นสภาพต้านทานมันจะต้องคงเดิมครับ นักเรียนต้องจำเลยครับว่าการยืดลวดสภาพต้านทานมันก็จะต้องคงเดิม และถ้าเกิดยืดโดยที่ไม่ตัดเนื้อโลหะทิ้งไปปริมาตรของมันก็จะต้องคงที่ครับ ปริมาตรจะต้องคงที่นะครับ แต่เมื่อยืดออกไปแล้วเนี่ยมันยาวขึ้นถ้ายาวขึ้นความต้านทานจะเพิ่มขึ้นครับและเวลายืดไปแล้วหน้าตัดมันเล็กลงถ้าหน้าตัดเล็กลงความต้านทานก็ต้องยิ่งเพิ่มขึ้นครับ ดังนั้น เมื่อยืดไปแล้วลวดหลังจากยืดมันจะต้องมีความต้านทานเพิ่มขึ้น ลวดหลังจากยืดแล้วนะครับมันจะต้องมีความต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับนั่นก็จะคือหลักการยืดลวดออกไปนะครับ เอาละครับเมื่อนักเรียนรู้หลักการยืดลวดแล้วนะครับนักเรียนลองมาลองดูตัวอย่างโจทย์การยืดลวดกันสักนิดหนึ่งอาจารย์ขอข้ามไปดูตรงข้อ16เลยครับนักเรียนนะข้อ16บอกว่า ลวดซึ่งมีความต้านทาน6โอห์มถูกรีดออกให้ยาวเป็น4เท่าของเดิม แล้วถามว่าความต้านทานใหม่หลังจากยืดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ ความต้านทานใหม่หลังจากยืดแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ นะครับตอนนี้เวลาทำนะครับนักเรียนก็ทำดังนี้ครับ เนี่ยบอกว่าลวดยืดออกไป ให้ยาวเป็น4เท่าของเดิมนะครับเวลาทำนักเรียนก็ยกสูตรมารอว่าจากสูตร R เท่ากับโร L ส่วน A เสร็จแล้วนักเรียนจำทริคตรงนี้ครับนักเรียนเงยหน้าหน่อยครับ เงยหน้าหน่อยครับนักเรียนจำทริคหน่อยนะครับนักเรียนเวลาทำนี้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนดูว่ายืดออกไปแล้วเขาบอกว่ายืดแล้วอะไรมันเปลี่ยนแปลง ข้อนี้ยืดแล้วความยาวมันเป็น4เท่าของเดิมใช่ไหมครับแสดงว่ายืดโดยความยาวเปลี่ยนแปลง ถ้ายืดแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงให้นักเรียนเอาสิ่งนั้นนะคูณเข้าหารออกบนล่างครับจำไว้ นะเวลาทำนะครับให้ดูว่ายืดแล้วอะไรในโจทย์เปลี่ยนแปลงครับให้เอาสิ่งนั้นคูณเข้าแล้วหารออกบนล่างครับ ตัวนี้เราเห็นว่ายืดแล้วความยาวเปลี่ยนแปลงครับนักเรียนก็เอาความยาว L เนี่ยคูณเข้าหารออกครับ ค่าก็เท่าเดิมใช่ไหมเอา L คูณเข้าไปแล้วเอา L หารออกนะครับค่าเท่าเดิมนะครับ และไม่ใช่ทำงี้นะบางคนบอกว่าอ้าว L กับ L มันเท่ากันก็ตัดมันทิ้งซะเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะเราเพิ่งคูณเข้ามานะครับนี่ครับเสร็จแล้วข้างล่างนะครับพื้นที่หน้าตัดคูณความยาวมันก็จะเป็นปริมาตร ข้างบนก็จะเป็นโร L คูณ L ก็ L กำลังสองครับ นะก็จะได้ความต้านทาน R เป็นเท่านี้ครับ เสร็จแล้วนะเขาบอกว่ายืดออกไปแล้วสิ่งที่คงที่ก็จะคืออะไรครับสภาพต้านทานโร แล้วก็ปริมาตรใช่ไหมครับเราก็ตัดโรกับปริมาตรทิ้งไปสิครับ บอกแล้วว่าอะไรคงที่ให้ตัดสิ่งนั้นทิ้งไปครับแล้วเขียนที่เหลือแปรตามกันนักเรียนก็จะเขียนว่า R แปรตาม L กำลังสอง พอ R แปรตาม L กำลังสอง